สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมจะไปหา อ่าจับตัวโปเกมอน ปิกาจู ตามมาดูกัน แว่วๆว่ามันอยู่แถวนี้นะ
ปิ กาจู
ปึ๊บ
ปิกาจู
นั่นใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ผีเสื้อ
ปิ กาจู ปิ
อ๋อนั่นแมงวัน
กาจู
นั่นไงเจอมันแล้ว
ปิกา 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 ไม่มีบอลละสิมึงบอลหมดสมน้ำหน้า
อือฮึ
โอ้ยปวดขาตีลังกา วันนี้เราจะ มาซ้อมร้องเพลง เฮ้ยปวดขาจริงด้วย <laughs> ที่ไม่เท่ากันโอเค เฮ้ยเพลงอยู่ไหนใหม่ล่าสุดเลย มาใกล้ๆมาใกล้ๆ มาใกล้ๆครับผู้ชมครับ
<coughs>
เสียงใครอะไลน์มาหา
คือเหงาตลอดมา ความรักเคยจากลา มีปัญหาในความรักเก่า คือเหงาในจิตใจความรักไม่มีอะไรเหมือนเก่า ใจมันเศร้าและเมื่อลอย แล้ว เธอก็เข้ามา โอบกอดชีวิต ที่มันจืดจางหมดความรักที่มัน
โอ้ยยังไม่ได้
อบอุ่น เธอจะไม่ไปไหน แม้ฉันยอมตายก็ยอมแค่ขอให้เธออย่าไป ใจดวงนี้ไม่มีใคร หัวใจเพื่อเธอ
มันสูงมากขึ้นคีย์ผิด วันนี้ไปซ้อมก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันเต็มๆเพลงกับ ฉันตายก็ยอมใช่ไหมไม่ใช่ ชื่อเพลงของพี่แบงค์วงแกคือเพลงเพลงอะไรอ่ะ ตายก็ยอม
ฝากนะเด้อพี่น้องนะครับ เพลงตายก็ยอมจากแบงค์วงแคทเด้อวันนี้บรรยากาศดีหลายปลดไฟคงต้องไปแล้ว
เอ้ยเอ็งนาก็มาสนุกสนานมาถ่ายกันเนี้ยทวงยาสว่างหน้าเนี่ยทวงนานั่งแหละสนุกกันไหมล่ะบรรยากาศดีมากวันนี้อุดรธานีขอบคุณน้องชาวที่น่ารักเลยวันนี้บรรยากาศดีจริงๆมีเถียงนาด้วยเดี๋ยวเราจะไปเถียงกันตับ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 เนี่ยสนุกกันแล้วไปแล้วบ๊ายบายเจอกันพิกา เปลี่ยนได้แล้ว